อบจมาลงพื้นที่ครับผมก็ดีใจนะครับเนาะดีใจหลายที่ท่านเป็นห่วงประชาชน พัฒนาทุกปีมันเดือดร้อนนะครับผมรู้หลุมบ่อก็บางครั้งก็เกิด อุบัติเหตุ สัญจรก็บ่สะดวก ดีใจครับที่ท่านนายกอบจท่านได้ลงมาพื้นที่ มาสั่ง หนทางหนทางให้ประชาชน เดินทางโดยสะดวกสบาย ผมก็ขอขอบพระคุณท่านอบจและคณะบริหารนะครับเนาะ ครับผมทุกท่านทุกคน ให้มีความสุขความเจริญแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสาธุ
วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับท่านที่ปรึกษาท่านผู้อำนวยการกองการช่างนะครับทั้งนายช่างนะครับแล้วก็ ท่านสจเขตพื้นที่นะครับอำเภอนากลางพร้อมท่านนายกกุดแห่นะครับท่านรองนายกท่านคณะบริหารนะครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราได้นำเครื่องจักรนะครับรถเกรดรถบดรถน้ำนะครับพร้อม วัสดุอุปกรณ์ หินนะครับแล้วก็ยางเพื่อจะมาแก้ไขปัญหานะครับซ่อมแซมนะครับถนนสายหนองแกน้อยนะครับ สนามชัยนะครับของตำบลกุดแห่ซึ่งเป็นถนนในความรับผิดชอบของอบจนะครับเรากำลังดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วในปีงบประมาณหกหกนะครับเราได้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับมาอีกเก้าล้านหกแสนบาทระยะทาง สองพันหกร้อย เมตรนะครับจาก สายนาแก ตำบลนาแกอำเภอนาวังนะครับมาป่าแดงงามนะครับ ตำบลกุดแห่อำเภอนากลางนะครับเก้าล้านหกแสนบาทครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้เข้ามาดูเครื่องจักรการทำงานของเครื่องจักรแล้วก็ถนนหนทางเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับชาวตำบลกุดแห่ชาวอำเภอนากลางได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกครับ